เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวดิวอริสราพอมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด แถมนอกจอก็สวยปัง และชีวิตดีราวกับเจ้าหญิงเลยล่ะค่ะเพราะมีแฟนหนุ่มอย่างเซบาสเตียนรีนั้นดูแลดีมาก เรียกได้ว่าดูแลดีราวกับเจ้าหญิงเลยล่ะค่ะ เพราะขนาดอุ้มสาวดิวขึ้นรถก็ยังทำมาแล้ว แถมยังเปย์เก่งมาก เพราะไม่ว่าจะมีเทศกาลหรือไม่มีเทศกาลอะไร เจ้าตัวก็จะมีเซอร์ไพรส์และเปย์ของขวัญสุดพิเศษให้ตลอด ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้ไปออกทริปอเมริกาด้วยกันล่าสุดดิวและเซบาสเตียนก็ได้ไปเที่ยวอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เจ้าตัวก็ได้เช็คอินอยู่ที่ดูไบ งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าลุคแรกที่มาเที่ยวดูไบก็ไม่ธรรมดาแล้ว เพราะมาในชุดเดรสสีขาวรัดรูป จนทำเอาหลายคนต้องแซวเลยว่าดูไบจะต้องลุกเป็นไฟ เรียกได้ว่าลุคแรกที่เช็คอินอยู่ดูไบก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ไฟลุกกันสนั่นเลย เอาเป็นว่าต้องรอติดตามลุคต่อไปของสาวดิวด้วยนะคะ เชื่อว่าทริปนี้ก็คงมีแต่ลุคปังๆออกมาให้ติดตามกันแน่นอน เรียกได้ว่าช่วงนี้บินเก่ง บินบ่อยซะเหลือเกินค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีทริปอเมริการ่วมเดือน พักไปได้ไม่นานก็มีทริปดูไบอีกแล้ว